COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะพี่น้อง เช้านี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะคะ ในพระธรรมมาระโกบทที่แปด ข้อหนึ่งถึงสิบสาม กล่าวว่า คราวนั้นเมื่อมหาชนพากันมามากมายอีกครั้ง และไม่มีอาหารจะรับประทาน พระเยซูจึงทรงเรียกพวกสาวกตรัสกับพวกเขาว่า เราสงสารฝูงชนนี้ เพราะพวกเขาค้างอยู่กับเราได้สามวันแล้ว และไม่มีอาหารจะกิน แต่เราจะให้พวกเขากลับบ้านขณะที่ยังอดอาหารอยู่ พวกเขาจะเป็นลมหมดแรงลงกลางทาง เพราะว่าบางคนมาไกล พวกสาวกจึงทูลตอบพระองค์ว่า ในถิ่นทุรกันดารนี้จะหาอาหารให้พวกเขากินอิ่มได้ที่ไหน พระองค์ตรัสถามพวกเขาว่า พวกท่านมีขนมปังกี่ก้อน พวกเขาทูลว่า มีเจ็ดก้อนเจ้าค่ะ พระองค์จึงตรัสสั่งให้ฝูงชนนั่งลงที่พื้น แล้วทรงรับขนมปังเจ็ดก้อนนั้นมา ขอบพระคุณ แล้วทรงหักส่งให้พวกสาวกเอาไปแจก พวกสาวกจึงแจกให้ฝูงชน พวกเขามีปลาเล็กๆอยู่บ้างด้วย พระองค์จึงขอพระพรและตรัสสั่งเหล่าสาวกให้เอาปลานั้นแจกด้วย คนทั้งหลายก็ได้รับประทานจนอิ่ม และเศษอาหารที่เหลือนั้นเก็บได้เจ็ดกระบุง คนที่อยู่ที่นั่นมีประมาณ สี่พัน คน เมื่อพระองค์ทรงให้พวกเขากลับไปแล้ว พระองค์ก็เสด็จลงเรือกับพวกสาวกของพระองค์ทันที และไปยังเขตเมืองดานมานูทา พวกฟาริสีมาเฝ้าและเริ่มโต้เถียงกันกับพระองค์ พวกเขาทูลขอให้พระองค์ทรงแสดงหมายสำคัญจากฟ้าสวรรค์ เพื่อจะทดสอบพระองค์ พระองค์ถอนพระทัยแล้วตรัสว่า ทำไมคนยุคนี้ถึงแสวงหาหมายสำคัญ เราบอกความจริงกับพวกท่านว่าจะไม่ประทานหมายสำคัญแก่คนยุคนี้ แล้วพระองค์เสด็จไปจากพวกเขาและเสด็จลงเรือข้ามฟากไปอีก พระธรรมตอนนี้แสดงให้เห็นว่าพระเยซูมีใจเมตตาสงสารคนที่ติดตามพระองค์มา แม้อาหารจะมีไม่เพียงพอ แต่พระองค์ปรารถนาที่จะช่วยคนมากมายให้ได้ทานจนอิ่มก่อนกลับไป พระองค์จึงขยายเพิ่มเติมให้อาหารที่มีอยู่น้อยนั้นกลับมีมากยิ่งขึ้น จนสามารถแจกจ่ายให้ทุกคนได้ทานจนอิ่ม และยังเหลือเก็บอีกด้วย เหตุการณ์นี้ทำให้สาวกเองก็มีความเชื่อมากยิ่งขึ้น ทุกครั้งที่แบ่งขนมออกไป ขนมปังไม่เคยหมด แถมยังมีเพิ่มขึ้นอีก ทำให้เรามั่นใจในการเลี้ยงดูของพระเจ้า และได้เรียนรู้ว่ายิ่งเราแจกจ่าย พระเจ้าก็จะยิ่งเพิ่มเติมให้กับเราด้วย เพราะฉะนั้นอย่ากลัวว่าเมื่อเรารับใช้แล้วเราจะขัดสน พระเจ้าทรงรู้จักเราดี พระองค์จะไม่ปล่อยให้เราอยู่ในความทุกข์ยากลำบากนาน ขอเพียงมีความเชื่อและแสวงหาพึ่งพาพระเจ้าเสมอ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณที่พระเจ้าทรงรู้จักเรา และพระเจ้าทรงรักเรา ทำให้เราเองนั้นมั่นใจในการเลี้ยงดูของพระเจ้า เรารู้ว่าเมื่อเราเข้ามาแสวงหาพึ่งพาพระเจ้า พระองค์จะทรงช่วยเหลือและดูแลเรา ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดที่เราเองนั้นจะดำเนินชีวิต ด้วยความไว้วางใจในพระเจ้า มั่นใจในการทรงเลี้ยงของพระองค์ ไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้น ให้เราเองนั้นตัดสินใจในการเดินติดตามพระเจ้า เลือกพระเจ้าก่อนเสมอ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเข้ามา ย้ำเตือนในชีวิตของเรา ให้เราเองนั้นมั่นใจในการดูแลของพระองค์ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน